สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะคะกับรถ Toyota Fortuner ค่ะ อันนี้ติดตั้งเป็นตัว Keyless Push Start นะคะ ตัวนี้เป็นรีโมทของเขานะคะ ตัวนี้ก็สามารถสั่งงานนะคะ สั่งสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทได้ค่ะ เรากดตัวนี้เลยนะคะ รถก็ทำการสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราดับเครื่องค่ะ ตัวนี้ภายในรถนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นตัวปุ่มสตาร์ทไว้นะคะ ภายในตัวรถค่ะ เรากดเหยียบเบรก เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มหนึ่งครั้งรถก็จะทำการสตาร์ทเครื่องค่ะ ดับเครื่องก็เหมือนเดิมนะคะ เหยียบเบรกค้างไว้หรือว่ากดค้างไว้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนะคะ ตัวนี้เป็นตัว control ท้ายไฟฟ้านะคะ ผ่านตัวรีโมทได้ค่ะ เรากดตัวนี้เลยนะคะ ปิดค่ะ มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ก็ก็สามารถ ทัก inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ